คนใหม่บ่เห็นเพิ่นเบิ่งแม่ เฮาไป ซอยซอยซอยเพิ่นแหน่ยืน
สัพพโสติตังทัตตัวหังขอนบน้อมจิตประกอบจากวางองค์คืนพุทธคุณ กับธรรมนุนสังโฆส่วนสามไตรมั่นใจ สัพพะแดนดาดาวโลกาควงแผ่นสวรรค์ ครับว่าบุญบุญนี้ครับเป็นสื่อแห่งความสุข สิลอยวันพันยกทุกสมัยบ่ได้ทิม ครับเอาความดี ครับเป็นดินสลับใจในคุก ครับสามัคคีกันไว้บ่ได้ทิ้งเหตุข้อง ครับวันนี้หลังจากที่พี่น้องได้พร้อมเรียนหน้ากัน ในการจะร่วมถวายสิ่งภัตตาหารในการใส่บาตร กับเรื่องการในกราบนิมนต์พระครูบาอาจารย์ รับบิณฑบาตนะครับโปรดศรัทธาสายทานของพี่ของน้อง ได้สร้างบุญไว้ในพระพุทธศาสนา นะครับเป็นว่าอยากกินเขาให้ปลูกใส่พระราชหินเนาะแม่เนาะครับ
ส่งให้นะส่งให้
อยากมีสีในขาพอดีแม่อยากให้มีคนมาแหวในขาตัวเดียวกัน ครับอยากมีสีมีสันให้นอนดินเกลือฝุ่นเป็นว่าอยากอุ่นในอาบน้ำยามหนาว ครับอยากกินปลาขาวให้แบกแหขึ้นโคกกันอยากตกหน้าลงให้เขาทำครับวันนี้พี่น้องเขาก็ได้มาร่วมสืบสานงานทาง ศาสนา ทำบุญสุนทานนะครับโดยการนำของ กับท่านนายกสุวรรณโสดานายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ่ ครับพร้อมด้วยฝ่ายปกครอง ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านในตำบลอีเซ่ก่อนอื่นก็ขออนุโมทนาบุญกับท่านเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ่ทุกภาคส่วนทุกท่านนะครับไปยังขอบคุณอนุโมทนาบุญไปยังท่านผู้นำแต่ละหมู่บ้านบุคคลจะเป็นท่านผู้ใหญ่ไกลโตพิพคุณนายอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับมีโอกาสดีครับมาเป็น ตัวแทนมาเป็นสะพานบุญให้กับพี่ข้าน้องชาวอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับร่วมกันใส่บุญใส่บาตรกับพระเจ้าพระสงฆ์นะครับก่อนอื่นก็ขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับ ครับ การทำบุญใส่บาตรเด้อนะครับ ก่อนที่จะพระสงฆ์จะรับอาหารโดยการใส่ข้าวสวย ก็จะมีการเชิญพระพุทธปฏิมากรนะครับถือว่าเป็นตัวแทนของพระศาสนาถือว่าเป็นสัญลักษณ์กสิมี ขันเงินนะครับ ขันปัจจัยที่ที่พี่น้องจะเป็นส่วนหนึ่งในการร่วม งานขับเคลื่อนคณะสงฆ์อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ ใส่บาตรเป็นบาตรขันเงินขันทองนะครับเป็นปัจจัย รวมสมทบกองทุนสงฆ์ของคณะสงฆ์อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับซึ่งไม่ได้เป็นรองก็ได้ร่วมกัน ในส่วนของปัจจัยเป็นจำนวน สี่พันสองร้อยห้าสิบเก้า บาท ฉะนั้น ฝังบุญไว้ในพุทธศาสนานะครับหลังจากพี่น้องได้ร่วมกันใส่บาตรแล้วเราก็จะได้รับทานนะครับเหตุบุญเด้อนะครับผลบุญบาปนี้ครับเป็นครูคือเงา ครับเงากะทิตามเฮากับสุวรรณของมีเวน ครับฉะนั้นเฮาฝังบุญไว้ในพุทธศาสนาบุญบาปนี้นะครับเป็นของครูกันฉะนั้นโมนีเฮามาสร้างบุญไว้นะครับฝังไว้ ในพระพุทธศาสนาโดยการทานพระภิกษุสงฆ์ตามหลักความเชื่อทางพระพุทธศาสนาของเฮาโมนีวิถีพี่น้อง บ้านใกล้ชิดบ้านติดเคียง จุดนี้นะครับอยู่ในช่วงที่ พวกเราร่วมกันใส่บาตรพระเจ้าพระสงฆ์นะครับ เป็นการฝังบุญไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นว่าอยากกินข้าวให้ถูกใส่พระลานหิน หินในที่นี้ก็คือหินบ่งบอกถึงความหนักแน่นนะครับโดยเฉพาะหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาเฮากับสิ่งดำรงอยู่ได้ก็อาศัย อาหารบิณฑบาตจากญาติจากโยมนะครับวันนี้ก็เป็นการเสียโอกาส อย่างน้อยๆเข้าได้มาร่วมนะครับขับเคลื่อนกิจกรรมทางศาสนาร่วมกัน นะครับทุกท่านมีจิตเลื่อมใส จะมีการประชาสัมพันธ์อนุโมทนาบุญกับพี่กับน้องที่เดินทางมาจาก หลายๆหมู่บ้านหลายๆพื้นที่แต่เรื่องว่าใดก็คือผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่น จัดกิจกรรมดีๆจังสี่ให้มีเกิดเกิดขึ้นในเกิดความสมัครความสมานสามัคคีอย่างน้อยๆครับปีหนึ่งมีพี่มีน้องในเขตตำบลแต่ละหมู่บ้านทั้งไกลทั้งไกล ครับในโครงการข่าวสารก็ได้มาร่วมมาเห็นสถานที่ครับปีนี้ทางวัดป่าใหม่ดงเมืองมีพระภิกษุสงฆ์อยู่จำพรรษาจำนวนแปดรูปนะครับ ซึ่งกำหนดการปีนี้บุญกฐินขออนุญาตประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องในหมู่สากัน ครับวันที่สามเดือนพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นมือทอดถวายผ้ากฐินพร้อมด้วยบริวาร ซึ่งก็มีเจ้าภาพเจ้าศรัทธาภาวนาเป็นเจ้าภาพพระกฐินนั่นก็คือคุณพรนิกรใจธรรมจากจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องครับเป็นต้นทางบุญ กับจะมีไตรรองสองไตรไตรที่แรกไตรที่หนึ่งครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอีเซ ท่านสุวรรณโสดาท่านอาจารย์เพชรรีดรเพชรรีโสดานะครับเป็นไตรรองไตรรองที่สองกับท่านพ่อคุณใหญ่บุญรักบุญศรี รองครอบครัวนะครับเราหันพี่น้องเข้ามาเป็นส่วนเติมครับในการร่วมอนุโมทนาบุญครับก่อนที่มีการถวายผ้ากฐินพร้อมบริวารก็จะมีการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมถือว่าเป็นจารีตธรรมเนียมที่เคยเห็นเคยทำ จากนั้นประชาสัมพันธ์พี่น้องในโอสากันวันที่สามเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับเป็นวันทอดผ้ากฐินนะครับก่อนที่มีการทอดก็จะมีการเกิดขบวนแห่จากที่แยกพิเศษ มาอย่างเช็คเป็นทุกปีนะครับ ปีนี้ก็คือการจรัญอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่กับน้อง ที่โอสักเกาสาได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งครับในการขับเคลื่อนกิจกรรม ทางศาสนาในอนุโมทนาสาธุบุญกับพี่กับน้องนะครับ หลังจากที่พี่น้องได้ร่วมกันใส่บาตรพระพุทธเจ้าเสร็จสิ้นแล้วขอเรียนเชิญนะครับทางด้านโรงครัว ทางด้านโรงทานนะครับหลังจากที่พระคุณเจ้าได้รับทานจากเจ้าภาพโรงทานแล้วก็จะมีการเปิดโรงทานวันนี้มีโรงทานน้ำกันเกือบสิบสามล้านนะครับ เกือบเกือบสามสิบล้านนะครับโรงทานนะครับมีอาหาร มีน้ำดื่มมีขนมนะครับนอกเหนือจากพี่น้องได้มาร่วมการถวายพระคุณเจ้าแล้วนะครับ ก็ได้ ให้พี่ให้น้องครับได้อยู่ได้กินกันนะครับ หลังจากเสร็จสิ้นทางการใส่บาตรพระคุณเจ้าแล้วเรียนเชิญเด้อครับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะครับ ร่วมกัน รับอาหารครับพี่น้องเจ้าภาพโรงทานที่ติดเหลื่อมใสที่ใจศรัทธาในจิตในใจอยู่แล้วครับเห็นพี่เห็นน้องได้กิน ได้ของรับของฝากกันดีอกดีใจหลายท่านมาเรียกทั้งหมู่บ้านนะครับ หมู่บ้านบรรยากาศกับฝนตกนะครับยาวแห้งขออนุญาตสำหรับลูกหลานผู้ไปผู้มาในการเดินการแลกการระมัดระวังนะครับเพราะว่าเรื่องปูนเนี่ยขึ้นนะครับ เรื่อง นะครับ บรรยากาศ ของเกิดในการประชาสัมพันธ์ในช่วงการใช้บาตรนะครับยังมาเสร็จสิ้น ในส่วนของจตุปัจจัยที่พี่น้องร่วมกันครับหรือว่าเจ้าภาพโรงทานกันมาขอ เราหยอดไปประชาสัมพันธ์ทางโรงทานนะครับ ทางส่วนนั้นก็จะมีกองอำนวยการในการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่กับน้องในโฮสักเช่นเดียวกันนะครับ
เข้าไปนู่นไม่ดีบอกไปหอไตน่ะ ท่านผู้ใหญ่พาเพื่อนไปหอไตเนี่ยศาลตำรวจพ่อใหญ่เลย
มาพี่มาพี่ อิฟฟี่มานี่เร็ว
เต็มแล้วไปก่อนเนี่ย
หาแต่พระพุทธเผา